สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมจะต่อยอดจากข่าวที่เพื่อนๆอาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็คือข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลครับได้ลงทุนเงิน 20 ล้านปอนด์นะครับเพื่อพัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะลงรายละเอียดให้มันลึกมากขึ้นครับว่าลิเวอร์พูลหวังไว้อย่างไรครับกับการลงทุนครั้งนี้ แล้วก็ในอนาคตคาดหวังอย่างไรที่ Academy เนี่ยจะเติบโตขึ้นไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับ ตามที่ลิงก์ที่ผมให้ด้านล่างนี้นะครับ และใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษตามที่ขึ้นบนข้างๆนี้นะครับ อ่ะโอเค มาเริ่มที่เนื้อหานี้ดีกว่า ผมนำมาจากบทความของ The Athletic นะครับที่ James Pearce เขาได้เขียนไว้ครับ เขาใช้ชื่อหัวข้อที่ว่า Liverpool's 20 million pounds Academy Revamped featuring an indoor dome coaching overhaul and padbol จะแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า การพลิกโฉมศูนย์ฝึกเยาวชนของลิเวอร์พูลมูลค่า 20 ล้านปอนด์ มีโดมในร่ม มีการปรับระบบโค้ชใหม่ แล้วก็มีการเพิ่มคอร์ตแพดบอลมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลย แล้วก็จะมีตัวอย่างให้เห็นด้วยว่าในศูนย์ฝึกเยาวชนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ หากย้อนไปเมื่อปี 1998 นะครับ วันที่ศูนย์ฝึกเยาวชนเคิร์กบี้ถูกเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการครับลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนว่าวันหนึ่งครับที่แห่งนี้จะกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงความสำเร็จของสโมสร แต่ตลอด 25 ปีที่ผ่านมาครับที่นี่ได้สร้างทั้งนักเตะและรายได้จนกลายเป็นขุมทรัพย์ที่จับต้องได้จริงครับ ถึงวันนี้ครับ Fenway Sports Group หรือ FSG นะครับกลุ่มทุนเจ้าของสโมสร ก็ตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อะคาเดมี่เลยครับมูลค่า 20 ล้านปอนด์เพื่อยกระดับทุกมิติตั้งแต่สนามฝึกซ้อม สภาพแวดล้อมไปจนถึงบุคลากรโค้ชครับ โดยเป้าหมายนะครับไม่ใช่แค่การสร้างนักฟุตบอลที่ดีครับแต่ต้องการสร้างนักฟุตบอลที่พร้อมจะต่อยอดไปสู่ทีมชุดใหญ่ และพร้อมที่จะแข่งขันเพื่อลุ้นถ้วยรางวัลต่างๆ หัวใจสำคัญของโปรเจกต์ครั้งนี้ก็คือการสร้างโดมในร่มครับบนสนามหลักปัจจุบัน โดยเชื่อมต่อเข้ากับอาคารศูนย์ฝึกเดิมที่เคิร์กบี้ครับห่างจากใจกลางเมืองลิเวอร์พูลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว 9 ไมล์ โดมแห่งนี้ครับจะทำให้ลิเวอร์พูลครับมีสนามฟุตบอลในร่มขนาดมาตรฐานเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกเลยครับ พร้อมด้วยการยกระดับพื้นที่ด้านการแพทย์ และด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาให้ทันสมัยมากขึ้น สนามหญ้าเทียมด้านนอกครับจะถูกปรับเปลี่ยนกลับมาใช้เป็นสนามหญ้าจริง โดยมีอัฒจันทร์ใหม่นะครับสำหรับรองรับผู้ชมประมาณ 500 คน สโมสรเตรียมยื่นขออนุมัติแผนงานภายในเดือนนี้ครับและคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2028 จูเลียน วอร์ดครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ FSG นะครับได้ไปเยี่ยมชมสโมสรต่างๆในยุโรปมากกว่า 25 แห่งครับเพื่อเก็บข้อมูลก่อนจะนำมาวางแผนโครงการครั้งนี้ครับ งานก่อสร้างใหญ่ถือเป็นเฟส 2 ครับของแผนงานนี้ครับหลังจากที่เฟสแรกได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เฟสแรกนะครับใช้งบประมาณราว 2 ล้านปอนด์ครับเพื่อเสริมความพร้อมของสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น สนามลูกกรงสำหรับฟุตบอลขนาดเล็ก พื้นที่พัฒนาสมรรถภาพร่างกายที่เรียกว่า The Yard คอร์ตแพดบอลซึ่งเป็นคอร์ตที่จะใช้เล่นกีฬาครับแพดบอลซึ่งแพดบอลเนี่ยเป็นการผสมกันระหว่างปาเดล ฟุตบอล สควอชแล้วก็ วอลเลย์บอลครับ อย่างที่ 4 ก็คือพื้นที่ฝึกทักษะที่ได้แรงบันดาลใจจากรูปแบบการจัดการของสโมสรโรม่า นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการติดตั้งไฟส่องสว่างทำให้ทุกสนามของศูนย์เยาวชนเนี่ยสามารถใช้งานได้ในช่วงค่ำอเล็กซ์ อิงเกิลท็อปครับผู้อำนวยการศูนย์ฝึกเยาวชนผู้คร่ำวอดของสโมสรเนี่ยก็ได้เปิดใจกับทาง The Athletic นะครับเขาบอกว่านี่ถือเป็นการประกาศครั้งใหญ่ของสโมสรเลยครับเจ้าของได้ลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง 2 อัฒจันทร์ใหญ่ที่แอนฟิลด์การสร้างศูนย์ฝึก AXA Training Center ที่เคิร์กบี้ เพื่อรวมทุกฝ่ายเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันและล่าสุดคือการปรับปรุงเมลวูดสำหรับทีมฟุตบอลหญิง ที่ผ่านมาครับเราอดทนรอเสมอครับเข้าใจดีว่า Academy เนี่ยอยู่ในลำดับความสำคัญอยู่ตรงไหนครับแต่ตอนนี้ถึงเวลาของพวกเราแล้วครับและมันน่าตื่นเต้นมากเราไม่เคยมีสนามในร่มขนาดเต็มเหมือนคู่แข่งเลยครับ หลายครั้งต้องยกเลิกหรือ การที่คุณภาพการซ้อมเนี่ยตกลงครับเพราะลมฝนที่เคิร์กบี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสร้างความแตกต่างครับ เราเริ่มเห็นผลจากการปรับปรุงในซัมเมอร์ที่แล้วครับเด็กๆและครอบครัวได้เห็นการลงทุนที่เกิดขึ้นสโมสรเองก็ยอมรับว่า Academy มีส่วนสำคัญครับทั้งในแง่การพัฒนานักเตะและรายได้จากการขายผู้เล่น ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลสามารถสร้างรายได้มากกว่า 200 ล้านปอนด์เลยนะครับจากการขายนักเตะที่เคยผ่านการลงเล่นในระดับเยาวชนของสโมสร แค่เพียงตลาดที่เพิ่งปิดตัวไปนะครับลิเวอร์พูลก็ทำเงินได้ราว 100 ล้านปอนด์นะครับจากการปล่อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปยังเรอัลมาดริดคิววินเคเลเฮอร์ไปเบรนท์ฟอร์ดแนทฟิลิปครับไปเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจาเรลควอนซ่าไปไบเออร์เลเวอร์คูเซนและไทเลอร์มอร์ตันรวมถึงเบนโดกด้วยนะครับ ในวัน deadline นะครับนักเตะอย่างฮาวิเอเลียตครับซึ่งลิเวอร์พูลคว้ามาจากฟูลแลมตอนที่อายุ 16 ปีนะครับด้วยค่าตัว 4.3 ล้านปอนด์ ตัวเขาเองก็ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวพร้อมมีออปชั่นการซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ รายได้เหล่านี้นะครับถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในโมเดลธุรกิจแบบพึ่งพาตัวเองของ FSG นะครับโดยทุกเพนนีจากการขายนักเตะถูกนำกลับมาลงทุนใหม่ทั้งหมดครับ เมื่อพิจารณาว่าค่าใช้จ่ายประจำปีในการบริหารศูนย์ฝึกเคิร์กบี้อยู่ที่ราว 11 ล้านปอนด์รายได้จากการขายนักเตะเยาวชนจึงมากเกินพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้ครับ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่อ สล็อตนะครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนั้น มีนักเตะจากอะคาเดมี่นะครับหมายถึงผู้เล่นที่เคยผ่านการเล่นระดับเยาวชนของสโมสรเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยถึง 18% ของจำนวนนาทีในเกมพรีเมียร์ลีกทั้งหมด ตัวเลขนี้นะครับสูงกว่าสโมสรอื่นๆเลยนะครับโดยเฉพาะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามมาเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 16.3% และเชลซีอันดับ 3 อยู่ที่ 14.5% บรรดาผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักของทีมชุดใหญ่นะครับก็จะมีได้แต่เทรนต์อาร์โนลด์ครับมีเคอร์ติสโจนส์ตามด้วยคอนเนอร์แบรดลีย์เอลเลียตควอนซ่าเคเลเฮอร์เจเดนแดนส์แล้วก็วิเตสลาฟยาโรสนะครับที่มีส่วนร่วมกับเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับขณะที่ดาวรุ่งอย่างเทรนิโยนี่ไทเลอร์มอร์ตันเจมส์แมคคอนเนลไอแซคมาบายาและลิโอเอ็นกูมูฮาก็ต่างได้ลงเล่นในรายการอื่นๆนะครับให้กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อน ต้นปีนี้นะครับบริษัทที่ปรึกษาด้านข้อมูลกีฬา 21st Group นะครับซึ่งทำงานร่วมกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก ได้คำนวณมูลค่าผลงานของเทรนต์อาร์โนลด์ออกมาแล้วก็พบว่าเทรนต์เนี่ยสามารถเซฟเงินให้กับลิเวอร์พูลราวๆ145 ล้านปอนด์ตลอด 9 ฤดูกาลที่เล่นกับทีมชุดใหญ่ครับ โดยประเมินจากผลงานที่เทรนต์ทำได้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่สโมสรอาจต้องใช้ไปกับการซื้อนักเตะแล้วก็รักษาแบ็คขวาระดับท็อปไว้ในช่วงเวลาที่เทรนต์กำลังเล่นอยู่นั่นหมายความว่าอะไรครับในช่วงเวลา 9 ปีนะครับลิเวอร์พูลเซฟเงินที่จะซื้อตำแหน่งแบ็คขวาได้มากถึง 145 ล้านปอนด์นะครับ อิงเกิลท็อปนะครับยังได้กล่าวต่อว่าผมอยากให้อะคาเดมี่เนี่ยมีส่วนร่วมเสมอครับ เราเคยคว้าแชมป์หลายรายการโดยมีนักเตะอะคาเดมี่มีส่วนร่วมแต่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมกับการใช้เวลาในสนามจากอะคาเดมี่มากกว่าสโมสรอื่นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ ผมไม่คิดว่าจะมีใครทำได้แบบนี้อีกเลยนะตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกสิ่งสำคัญเลยก็คือเราอยู่อันดับ 6 ของลีกในด้านค่าใช้จ่ายอะคาเดมี่ครับหมายความว่าเราไม่ได้ซื้อความสำเร็จครับเพราะหลายทีมใช้เงินมากกว่าเรามาก แต่เราสร้างผลลัพธ์ได้ด้วยวิธีที่รอบคอบเราทราบดีครับว่านี่เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านครับคุณไม่สามารถทั้งขายนักเตะได้เงินมหาศาลกลับมาและยังคงหวังผลจากนักเตะอะคาเดมี่ในสนามได้เท่าเดิมมันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างกันใหม่อีกครั้งครับ อิงเกิลท็อปเชื่อว่าการปรับปรุงศูนย์ฝึกอะคาเดมี่นะครับครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยจะช่วยให้สโมสรบรรลุเป้าหมายในอนาคตโดมในร่มนะครับจะถูกสร้างขึ้นก่อนที่สนามหลักแห่งใหม่จะแล้วเสร็จครับซึ่งหมายความว่าทีมลิเวอร์พูล U21 นะครับจะต้องหาสนามเหย้าชั่วคราวสำหรับการลงแข่งพรีเมียร์ลีก 2 ครับเช่นเดียวกับทีม U19 ที่ต้องเล่นรายการ ยูฟ่า ยูธนะครับ หนึ่งในทางเลือกที่อยู่ในข่ายพิจารณาก็คือการมาใช้สนาม Totally Wicked Stadium นะครับเป็นทีมรักบี้ของเซนต์เฮเลนส์นะครับซึ่งเป็นสนามที่ทีมหญิงลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ลงเล่นเป็นประจำครับ อิงเกิลท็อปบอกว่าการต้องรื้อสนามหลักออกไปเนี่ยมันทำให้ผมเจ็บปวดใจนะครับเพราะสนามแห่งนี้มีความหมายครับและเป็นสัญลักษณ์เต็มไปด้วยความทรงจำแต่ผมก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ การที่ทีม U21 ต้องเล่นนอกเคิร์กบี้ไป1ฤดูกาลมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไปครับเราจะปรับตัวได้และเรารู้ว่ามันคือการเสียสละเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในซัมเมอร์นี้นะครับสะท้อนถึงความตั้งใจของลิเวอร์พูลที่ต้องการเปิดโอกาสให้เหล่าเยาวชนได้เล่นฟุตบอลอย่างอิสระครับนอกเหนือจากการฝึกซ้อมแบบทางการ เราพยายามประเมินครับและสร้างสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับเด็กๆมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุ6ขวบฝึกซ้อมสัปดาห์ละ4ครั้งคุณไม่สามารถปล่อยให้ความมหัศจรรย์นั้นหายไปได้ครับ คุณต้องหาวิธีใหม่ๆทำให้พวกเขาอยากมาอยู่ที่นี่จริงๆคอร์ตแพดบอลก็ถูกใช้งานอย่างคึกคักครับและสนามลูกกรงสำหรับฟุตบอลขนาดเล็กก็เช่นเดียวกัน นอกเหนือจากการผลักดันดาวรุ่งท้องถิ่นให้เติบโตตามลำดับอายุเหมือนที่เคยทำสำเร็จกับเทรนต์โจนส์แล้วก็ควอนซ่าแล้วนะครับแต่หากเห็นว่ามีตำแหน่งที่ต้องเติมเต็มเนี่ยลิเวอร์พูลก็พร้อมเสริมเด็กๆจากที่อื่นเข้ามาในอะคาเดมี่ครับ เจ้าหนูริโอเอ็นกูมูฮาครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับเขาย้ายจากเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับและเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ให้กับสโมสรหลังทำประตูชัยในเกมเยือนกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ริโอแสดงให้เห็นถึงคุณภาพอันน่าทึ่งครับผมชอบดูเขาเล่นแต่เส้นทางยังอีกยาวไกลครับการก้าวขึ้นมาได้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การยืนระยะให้อยู่ต่อไปนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เขาเป็นเด็กที่ทำงานด้วยแล้วเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับมีความถ่อมตัวเป็นกันเองชอบถูกท้าทายและก็ท้าทายตัวเองอยู่เสมอ เขามีสภาพแวดล้อมรอบตัวที่เต็มไปด้วยอิทธิพลทางฟุตบอลที่ดีครับผมพูดเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่ต้องการดูแลอะไรมากมายเลยครับ ในแง่การสรรหาผู้เล่นนะครับแมตต์นิวเบอรี่ครับซึ่งเคยนั่งตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายรับสมัครอะคาเดมี่กับผู้อำนวยการฝ่ายดูแลการยืมตัวและเส้นทางพัฒนานักเตะได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายสรรหาพรสวรรค์ระดับโลกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีก่อนครับ นิวเบอรี่เองก็ยังคงทำหน้าที่สำคัญให้กับลิเวอร์พูลต่อไปครับเพื่อมองเห็นโอกาสที่ดีที่สุดในตลาดนักเตะภายในประเทศควบคู่ไปกับบทบาทที่กว้างขึ้นเมื่อ FSG มีแผนจะซื้อสโมสรในยุโรปคริส ดาวลิงครับหัวหน้าฝ่ายรับสมัครของทีมอะคาเดมี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญครับในการดึงนักเตะเยาวชนอย่างเอ็นคูมูฮาแล้วก็นิโยนี่ที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2023 ส่วนวิลไรท์ครับกองหน้าวัย 17 ปีที่เพิ่งย้ายมาจากซัลฟอร์ดซิตี้ด้วยค่าตัวเบื้องต้น 200,000 ปอนด์นะครับก็ถือเป็นดีลที่ได้รับแรงผลักดันมาจากแมวมองท้องถิ่นของสโมสรครับ ซัมเมอร์นี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโครงสร้างทีมโค้ชอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันครับ มาร์คบริดจ์วิลกินสันโค้ชทีม U18 นะครับก้าวลงออกจาก ตำแหน่งครับหลังจากรับใช้สโมสรมานาน 1 ทศวรรษครับเพื่อไปรับงานผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ในลีกวัน ขณะที่แบร์รี่ รูตัสนะครับโค้ชทีม U21 ก็อำลาสโมสรหลังจากทำงานมากว่า 12 ปี และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษรุ่น U16 รวมถึงเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติอังกฤษชุด U20 ครับ สำหรับคนที่เข้ามาทดแทนครับลิเวอร์พูลก็สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการดึงร็อบเพจครับอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์มาคุมทีม U21 นะครับส่วนไซมอนไวส์ก็ย้ายมาจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เข้ามารับงานคุม U18 ของลิเวอร์พูลครับ อิงเกิลท็อปอธิบายว่ามันมาถึงจุดที่ทั้งแบร์รี่และก็บริตเนี่ยกำลังมองหาความท้าทายใหม่ครับผมเคยอยู่ทีมสำรองเดียวกับร็อบครับที่วัตฟอร์ดเมื่อหลายปีก่อนและเส้นทางอาชีพของเรามันก็มีจุดตัดกันอยู่บ้างครับ การที่เขาเคยคุมทีมในฟุตบอลโลกแล้วก็ยูโรมาก่อนเนี่ย คุณคงไม่คิดว่าก้าวต่อไปของ เพจเนี่ยจะมาคุม U21 ของลิเวอร์พูลแต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันครับเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ทุกฝ่ายเนี่ยจะได้ประโยชน์ร่วมกัน ทุกวันนี้นะครับสภาพแวดล้อมของทีมชุด U21 เนี่ยเปลี่ยนไปมากครับมันกลายเป็นพื้นที่ที่ทีมชุดใหญ่เนี่ยมักใช้มองหาโค้ชเข้ามาร่วมงานครับร็อบเข้าใจดีครับว่าความต้องการในเกมระดับซีเนียร์เป็นอย่างไรครับเขานำความเข้มข้นนั้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการส่งเด็กๆขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่หรือการปล่อยยืมตัวส่วนในกรณีทีม U18 นะครับอิงเกิลท็อปเสริมว่าทีม U18 ครับ เรามีรายชื่อหลายคนครับและได้คัดกรองจนเหลือจำนวนน้อยลง จนเมื่อได้เจอกับไซมอนครับเรารู้สึกว่ามันเข้ากันได้อย่างลงตัวครับผมชื่นชอบเรื่องราวเบื้องหลังของเขามากครับการที่เขาเคยเจ็บบ่อยจนต้องเลิกเล่นเร็ว แล้วหันมาเอาดีด้านโค้ชเนี่ยแม้เขายังอายุไม่มากครับอายุ 40 ปีนะฮะแต่มีชั่วโมงการทำงานในสนามฝึกเนี่ยเยอะเอามากๆผมชอบที่เขาเคยคุมทีม U18 ที่แบล็กพูลครับแล้วก็ที่ฟลีตวูดด้วยเขาก็พัฒนาโปรแกรมเยาวชนขึ้นมาครับอีกทั้งยังมีประสบการณ์คุมทีมชุดใหญ่ของ Salford City ซึ่งทำให้โปรไฟล์ของเขาเนี่ยครบเครื่องเลยทีเดียวครับ ฤดูกาลที่แล้วครับไม่ได้เป็นปีที่น่าประทับใจในแง่ ผลการแข่งขันของทีม Academy เท่าไหร่นะครับ ทีม U18 จบอันดับ 11 ของศึกพรีเมียร์ลีก ตกรอบ 3 ใน FA Youth Cup พ่ายกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ขณะที่ทีม U19 ก็แพ้สตุตการ์ดในรอบน็อกเอาท์รอบแรกของ ยูฟ่า ยูธลีก ส่วนทีม U21 จบอันดับ 16 ในพรีเมียร์ลีก 2 แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีเหตุผลครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยที่สำคัญกว่าผลการแข่งขันก็คือการพัฒนาครับ การปล่อยนักเตะดาวรุ่งไปยืมตัวหลายคนนะครับทำให้ทีม U21 อ่อนกำลังลงครับและบีบให้ผู้เล่น U18 เนี่ยหลายคนต้องขยับขึ้นไปเล่นในรุ่นที่สูงกว่า แต่มันก็คือส่วนหนึ่งของแผนงานทั้งหมดนะครับตัวอย่างเช่นโดกนะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับมิดเดิลสเบอร์ครับเมื่อซีซั่นที่แล้วจนมูลค่าของโดกเพิ่มขึ้นทันทีจนบอร์นมัธเนี่ยยอมจ่าย 25 ล้านปอนด์เพื่อดึงไปร่วมทัพ ทั้งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อโดกมาจากเซลติกเมื่อ 3 ปีที่แล้วด้วยค่าตัวเพียง 600,000 ปอนด์เท่านั้นนะครับ อิงเกิลท็อปบอกว่า 3 ประสานในแดนหน้าในยูฟ่ายูธลีกของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเบนโดก ลุอิสคูมัสหรือว่าเจเดนแดนส์ก็ได้นะครับแต่ความจริงคือเรามองว่าการให้เขาเนี่ยได้สัมผัสเกมฟุตบอลระดับซีเนียร์และผลักดันคนอื่นขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่ดีกว่าครับ เบนและก็ลูอิสนะครับที่ปล่อยไปให้กับสโต๊กเนี่ยทำผลงานได้ดีในการยืมตัวครับขณะที่เจเดนแดนส์ก็น่าจะได้ลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์หากไม่เจอการบาดเจ็บเสียก่อน ถ้าเราสามารถคว้าชัยชนะและพัฒนาไปพร้อมกันได้เนี่ยก็คงยอดเยี่ยมครับแต่ถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งผมขอเลือกการพัฒนาครับอันนี้คือสิ่งที่อิงเกิลท็อปเขาได้บอกนะครับ ในซัมเมอร์นี้ครับลิเวอร์พูลได้ดึงโคลินสจวตนะครับอดีตโค้ชผู้รักษาประตูเรนเจอร์สเข้ามารับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายพัฒนาผู้รักษาประตูและดูแลเส้นทางนักเตะสู่ทีมชุดใหญ่ครับซึ่งถือเป็นจุดเชื่อมสำคัญระหว่างอะคาเดมี่กับทีมซีเนียร์ ลุยส์ เฟร์นันโด อูเบลนะครับได้เข้ามารับตำแหน่งโค้ชดูแลพัฒนารายบุคคลคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งนั่นก็ส่งผลให้แอรอนบริกส์เปลี่ยนบทบาทไปเป็นโค้ชลูกนิ่งของทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวครับหลังจากที่บริกทำหน้าที่โค้ชพัฒนาบุคคลมาตั้งแต่ที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว ซึ่งอูเบลจะทำงานกับทีมชุดใหญ่ ทีมชุด U21 และก็ทีม U18 รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการติดตามและสนับสนุนพัฒนาการของนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวเพื่อให้พวกเขาได้เดินหน้าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ครับเขาจะมีส่วนสำคัญในการดูแลดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่าง เอ็นกูมูฮาแล้วก็นิโยนี่ด้วยนะครับสำหรับทางลุยส์อูเบล ส่วนแกรี่โพรเบิร์ตนะครับอดีตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลอิปสวิชทาวน์ครับเตรียมเริ่มงานในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารการยืมตัวของลิเวอร์พูลคนใหม่ในเดือนนี้ครับเขาเนี่ยเคยเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของบริสตอลซิตี้มาก่อนนะครับการพัฒนาอีกหนึ่งสิ่งในเคิร์กบี้ฤดูกาลนี้นะครับก็คือการปรับเวลาซ้อมของทีมชุดใหญ่ U21 และก็ U18 ให้ตรงกันเป็นครั้งแรกครับโดยส่วนใหญ่จะเริ่มซ้อมเวลา 11:45 น.ซึ่งจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นมากขึ้นครับในการดึงผู้เล่นจากกลุ่มหนึ่งไปยังอีกกลุ่มหนึ่ง อิงเกิลท็อปได้พูดคุยกับอาร์เน่อ สล็อตเป็นประจำครับโดยช่วง pre-season ที่ผ่านมาอาร์เนอร์ก็ได้เชิญเขาไปร่วมทำหน้าที่โค้ชกับทีมชุดใหญ่ความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับหลังจากย้ายออฟฟิศในอะคาเดมี่มาอยู่ในอาคารของทีมชุดใหญ่ จูเลียนวอร์ดเองนะครับก็มีบทบาทสำคัญในการดูแลอะคาเดมี่ครับหลังจากกลับมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของ FSG วอร์ดเองคือคนสำคัญที่ผลักดันโครงการพัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชนมูลค่า 20 ล้านปอนด์แห่งนี้นะครับ ผมรู้จักจูเลียนมา 13 ปีแล้วนะครับและหนึ่งในข้อดีของการที่เขากลับมาคือไม่ใช่แค่ความรู้ของเขาครับแต่ยังรวมถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่เราทำ เขามีอิทธิพลเชิงบวกอย่างมากครับและช่วยสนับสนุนเราในจุดที่เรารู้สึกว่ายังมีช่องโหว่ในโครงสร้างพัฒนาพื้นฐาน มาตรฐานตอนนี้สูงมากเลยครับแค่ลองมององค์ประกอบกับทีมตอนนี้เมื่อ 10 ปีก่อนก็แทบจะจำไม่ได้เลยนะครับทั้งในแง่เรื่องของคุณภาพและความลึกของขุมกำลังซึ่งก็ทำให้ความท้าทายของ Academy เนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยแต่เรายินดีที่จะเผชิญหน้ากับมันครับ สารตั้งต้นของ Academy ชัดเจนครับคือการปั้นเด็กให้ก้าวสู่ทีมชุดใหญ่และพร้อมไล่ล่าความยิ่งใหญ่ในถ้วยรางวัลระดับสูง การลงทุนครั้งนี้จะช่วยเราได้อย่างแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่อินเกิลซอฟเขาบอกนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ลิเวอร์พูลก็กำลังสร้างรากฐานแห่งอนาคตผ่านการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในอะคาเดมี่ที่เคิร์กบี้นะครับ นี่ไม่ใช่เพียงแค่การสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่นะครับแต่คือการสร้างวัฒนธรรม และมาตรฐานใหม่ให้กับการพัฒนาเยาวชนครับ จากสนามโดมในร่มไปจนถึงทีมงานโค้ชรุ่นใหม่เนี่ยทุกองค์ประกอบ สะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังที่ว่าสโมสรไม่ได้มองแค่ปัจจุบันครับแต่กำลังลงทุนเพื่ออนาคตระยะยาว และเมื่อเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องปั้นเด็กให้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับและไล่ล่าความสำเร็จในระดับสูงโครงการนี้จึงไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐานครับแต่คือหัวใจของการสืบสาน DNA ของลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตนะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับกับการลงทุนในทีม Academy 20 ล้านปอนด์ก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับอีกสัก10 ปี หรืออีก15 ปี 20 ปีเราอาจจะได้เห็นนักเตะที่เติบโตมาจากทีม Academy ของลิเวอร์พูลมาเล่นทีมชุดใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลก็เป็นได้ครับหลายๆคนหรือถ้าใครไม่สามารถจะขึ้นชุดใหญ่ได้สโมสรก็มีแผนที่จะปล่อยให้เขาเนี่ยไปเติบโตที่อื่นนะครับโดยที่สโมสรก็จะได้เงินกลับมาจากการขายนักเตะคนนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกันในคลิปวันนี้นะครับก็หวังว่าจะ ทำให้เพื่อนๆได้ รับทราบถึงข้อมูลทีม Academy ของเราในตอนนี้นะครับโอเควันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกันด้วยผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทสามารถใช้ได้เลยครับไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับผ่านช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้นะครับใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมก็จะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับโอเควันนี้ผม hossalonso ไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ